ครับผม นี่เป็นคลิปอธิบายสั้นๆนะครับ ความแตกต่างระหว่างวาล์ว Lazada วาล์ว Shopee นะฮะ วาล์วจีนนะครับ ที่ราคา 40-50 บาท 100 บาทนะครับ นะฮะ อันนี้ของผมนะครับ 350 บาทนะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะบอกว่าลองซะให้ได้นะครับ นี่ฮะ นี่ผมใช้ลมเป่านะครับ ได้นะครับ แต่พอมันทำงานปุ๊บลมอั้นนะครับ ได้ยินไหมครับ ดังปุ๊กเนี่ย ยังไม่ทันเป่าลมเลย วาล์วไส้แตกระเบิดไปแล้ว นี่คือความแตกต่างนะครับ นี่คือวาล์วของผมนะครับ วาล์วเกจลมนะครับ เกจลม AIR นะครับ เป่าปกติครับ นะครับ เป่าย้อน นี่อัดแรงสุด อันนี้ไม่ใช่ลมรั่วนะฮะ ลมที่มันย้อนออกมาจากกับหัวลมไม่เฉยนะฮะ นะฮะ ไม่มีนะฮะ นะฮะ ไส้ไม่ระเบิดครับ อันนี้ระเบิดไปแล้วครับ วาล์วจีนครับ ครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความครับ ลองซะให้ได้ครับ วาล์วจีนครับ อย่ามาเทียบกันนะครับ มันคนละอย่าง